ต่อไปค่ะ มี2อันอีกแล้วนะคะยายคนนั้นดูแก่ คร่ำครึ คร่ำคร่า นะคะใช้อะไรดี คร่ำครึหรือคร่ำคร่าคะ ยายคนนั้นดูแก่ สองอันนี้มีความหมายว่าเก่าหมดเลยค่ะเก่าแก่เหมือนกันค่ะแต่คร่ำครึนะคะใช้กับคนค่ะ คร่ำคร่าใช้กับไม่ใช่คนค่ะ นะฮะไม่ใช่คนเพราะฉะนั้นยายเป็นคนไหมฮะถ้ายายเป็นคนใช้คร่ำครึค่ะ คร่ำคร่าอย่างเช่นบ้านนะคะบ้านหลังนี้ดูเก่าคร่ำคร่าน่ากลัวจังนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นลักษณะของ เครื่องประดับดูเก่าคร่ำคร่าก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ โรงเรียนหลายแห่งถูกสั่งเก็บนมกล่องที่ มี2ช้อยส์เหมือนกันค่ะเจือปนหรือปนเปื้อนนะฮะ เจือปนกับปนเปื้อนแปลว่ามันปนปนอยู่ถูกต้องไหมฮะ มันปนอยู่อะทำอย่างไรดี โรงเรียนหลายแห่งถูกสั่งเก็บนมกล่อง คำว่าเจือปนเนี่ยค่ะเจือ ก็คือตั้งใจที่จะเอาไปปนค่ะ คือตั้งใจใส่ลงไปนะฮะถ้าปนเปื้อนก็คือว่าเฮ้ยพบว่ามันเปื้อน ปนโดยบังเอิญแล้วกันนะฮะปนโดยบังเอิญ เป็นไงฮะเพราะฉะนั้นโรงเรียนหลายแห่งถูกสั่งเก็บนมกล่องที่ถามว่าสารที่เป็นพิษเนี่ยโรงเรียนตั้งใจที่จะปนหรือเปล่าคะหรือว่าปนโดยบังเอิญก็ต้องปนโดยบังเอิญใช่ไหมฮะก็ต้องใช้ปนเปื้อน นะฮะใช้ปนเปื้อนเพราะว่าปนโดยบังเอิญนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็ ดูการใช้คำศัพท์มา มากพอสมควรแล้วนะคะจริงๆนะคะก็มีศัพท์เยอะแยะมากมายนะคะแต่นี้เอาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะว่าศัพท์เหล่านี้ถ้าเราไปเจอในข้อสอบนะคะเราก็พยายามใช้ถูกต้องนะคะตามลักษณะของบุคคลอย่างเช่นข้อนี้นะคะคร่ำครึใช้กับใครคร่ำคร่าใช้กับอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้คำเหล่านี้นะคะความหมายมันจะใกล้เคียงกัน ถ้าเราเข้าใจความหมายหรือว่ารู้ลักษณะการใช้คำศัพท์แล้วนะคะเราก็จะไม่พลาดนะคะในการทำข้อสอบเพราะว่าคำศัพท์ในการใช้ที่มันมักจะผิดเนี่ยมันมีไม่เยอะหรอกค่ะส่วนมากมันจะเป็นคำเหล่านี้นะคะที่ฉันหยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่าค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ดูข้อที่1นะคะ ข้อใดใช้คำผิดความหมาย ตอนนี้เราต้องดูก่อนว่าคำไหนบ้างที่มันชัดเจนขึ้นมาเลยนะคะที่มันชัดเจนขึ้นมาเลย คำว่าชัดเจนขึ้นมาเลยแปลว่าเราต้องดูช้อยส์ก่อนว่าข้อ1 2 3 4เนี่ยมันจะมีลักษณะที่เหมือนกันเช่น ยอกย้อนอย่างเงี้ยค่ะ โยเย แยกแยะแล้วก็โยกโย อันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเจอข้อสอบแบบนี้นะคะให้ขีดเส้นเลยค่ะให้ขีดเส้นจากนั้นเราก็ดูสถานการณ์โดยรอบค่ะ ดูสถานการณ์โดยรอบนะคะ นี่ค่ะก็ดูสถานการณ์ไปนะคะว่าเฮ้ยคำคำนี้ สถานการณ์มัน support หรือเปล่านะคะ เรามาดูค่ะข้อ1คุณพูดจายอกย้อนอย่างนี้ผมไม่อยากฟัง ตอนนี้นะคะพูดจายอกย้อนเอ๊ะเราใช้คำนี้หรือไม่ มาดูข้อที่2ค่ะ บ้านหลังนี้พังโยเยนี่ค่ะพัง โยเยเป็นลักษณะของอะไรนะคะเมื่อกี้ที่เราเจอในคำศัพท์เมื่อกี้ไปแล้วโยเยเป็นลักษณะของการ ยังไม่พังนะคะ มันใกล้จะพังแล้วแต่มันยังไม่พังนะคะแต่ตอนนี้โจทย์ก็บอกว่าบ้านหลังนี้พังโยเยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นใช้ผิดความหมายนะคะเพราะโยเยยังไม่ถึงกับขั้นพังนะคะ มันแค่ คลอนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการดูข้อสอบแบบนี้นะคะให้เราขีดเส้นไว้ก่อนนะคะแล้วก็พิจารณา นะคะว่ามันใช้ถูกหรือใช้ผิดนะคะโอเคข้อต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ขีดเส้นใต้ทุกคำมีความหมายร่วมกันข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องคำว่าความหมายร่วมกันแปลว่ามันมีความหมายที่แปลเหมือนเหมือนกัน นะฮะแปลเหมือนเหมือนกันแต่ถามว่าข้อไหนที่มันต่างจากพวก ก็คือว่าข้อใดที่มันไม่ได้ร่วมกับอีตัวอื่น แสดงว่าทุกข้อเขาร่วมกันอยู่แหละ แต่อีตัวที่ขีดเส้นใต้ตัวหนึ่งนี่แหละที่ไม่ได้ร่วมกับข้ออื่นนะฮะดู เราสนใจตัวที่ขีดเส้นใต้เป็นหลักนะคะแล้วดูสถานการณ์ประกอบ อย่างข้อที่1 แถวแถวสลัม มักจะมีคนยากจนอยู่กัน คับคั่งตอนนี้เอ๊ะคับคั่งคืออะไรล้นหลามคืออะไรหนาแน่นคืออะไรอัดแอร์คืออะไรมากค่ะ มาก ทุกข้อต่างแปลว่ามากมายเหลือเกินนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกข้อมีความหมายร่วมกันคือมากแต่1 2 3 4อันไหนล่ะที่มากมันไม่ไปร่วมกับตัวอื่นนะคะ ข้อ1แถวแถวสลัม ยากจนมาก ดูนะคะผู้ชมอุดหนุน มาก ผู้คนเข้าฟังเพลงลูกทุ่งกันอย่าง ฟังเพลงลูกทุ่งคนฟังมาก ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่รถติด อัดแอร์มากถามว่ามากข้อใดต่างจากพวก ข้อ2นะฮะอุดหนุนแล้วก็ ฝนกระหน่ำข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ถามว่าข้อ2ฝนกระหน่ำ ต้องพิจารณาไหมคะ ไม่แล้วค่ะเพราะว่ามันถูกตัดออกไปอีกส่วนหนึ่งเลยนะคะมันถูกตัดออกไปเป็นอีกข้อความหนึ่งเลยนะคะ ดูค่ะข้อ1สลัม มากตัวนี้ support กับความยากจน support กับคนสลัมที่เยอะมากมายความหมายเป็นด้านลบค่ะ เห็นไหมคะวันนี้ผู้คนอุดหนุนมีคนมาอุดหนุนมากๆเป็นไงคะ อุดหนุนมากๆเป็นไงคะดีค่ะ เห็นไหมคะเป็นความหมายด้านบวกนะคะผู้คนเข้าฟังเพลงลูกทุ่งกันอย่างหนาแน่นจนแทบไม่มีที่นั่งดีไหมคะไม่มีที่นั่งฟังเพลงกันเยอะมาก จนไม่มีที่นั่ง ลบค่ะ ในตัวเมืองเชียงใหม่รถติดอัดแอร์ รถติดดีไหมคะรถติดดีไหมคะไม่ดีความหมายด้านลบเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยค่ะข้อที่2โอเคไหมคะ